เชิญทางด้านนี้เลยครับ ครับ
ไม่พูดไม่ได้
โอเคฮะ รางวัลชมเชยวงแรก ได้แก่ วง วงบลักคักครับ รางวัลชมเชยวงแรกนะครับผมโอ้โหบันไดก็มีน้องเอ้ย อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวรางวัลทางด้านนู้นนะเดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่าทางนี้เลยฮะทางนี้เลยช่างภาพครับ พี เอ็ม จากเว็บ คลาสสิกไทย ดอท โอ อาร์ จี นะครับ อ่าฮะ ขอเสียงปรบมือเพื่อนเราหน่อย ชมเชยนะครับผม